งามที่สุดแล้วคันนี้โอ้ยไหนเนาะ
นั่น
ห่างแล่นครับ
ฮะ
ไม่มา ไม่ไม่เท่าไหร่พันหก
พันหก พันหกร้อยเจ็ดสิบหก เคยขับบ่ครับ เคยขับบ่ บ่ลองมึงอะไรเด้อครับ เออขับไปเบิ่ง ไปย่างขับไปเบิ่งน้ำกันครับ <laughs> ลองได้เลยครับ นี่ลองแล่นถอยหลังหุ่นก็ได้ ใบมีด ใบมีดนั่งดีๆเนาะ เซลล์รักพาลูกค้าเบิ่งรถนะครับผมทดลองขับนะครับ คูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุง นะครับ ลูกค้ามาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นะ อันนี้ลูกค้าเซลล์แฟมเพิ่นก็กำลังเลือกคือกัน นะครับกำลังหาคือกัน บ่ทันได้มีคันมักบ่ครับ <laughs> โอ้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาเลือกมาชม นะครับเข้ามาเลือกมาชมเข้ามาทดลองขับคือจั่งเพิ่นก็ได้นะครับผม อ่าทดลองขับถูกใจค่อยจองถูกใจค่อยมัดจำนะครับคือจั่งเพิ่นเนี่ย อ่าเพิ่นว่าขอเข้ามาเบิ่งก่อนเถาะว่าซั่น ไกลปานใดก็บ่ย้านว่าแต่มักเพิ่นว่า เออ ไกลปานใดก็บ่ย้านนะครับว่าแต่มักเพิ่นว่ารถปีหกห้านะครับ ดาวบ่แพงพี่น้อง มีเงินอยู่หมื่นสองหมื่นนะครับสามารถเข้ามา เรียกมาชมนะครับเข้ามาคุยรายละเอียดนะครับทดลองขับกันได้นะครับผม
อันเดิมเหมือนกัน
โอ้รถใหม่ซ้ำรถใหม่นะครับ
เมียน
เออ รถปีหกห้านะพันหกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ เดิมๆเลยล่ะ อันนี้ก็คือคันซุว่าเพิ่นอ่าตรวจเช็คสภาพให้แล้วนะเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นี่โอ้ยคักเลยล่ะ นะครับ โอเคนะครับเนาะ ครับผม นี่เรียบร้อยนะครับ จองเรียบร้อยนะครับ ผม เอาเขาเก็บเลยนะลูกพี่นะ เขาเก็บเลย ขันเจ้าบ่ขี่ลงไปข้างล่างเดี๋ยวขอเอาป้ายไปติด โอเค แม่นครับ อันนี้ก็จองเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาไว้ข้างหลังนะครับเนาะ สองแพ็คโอเค ครับผม เดี๋ยวถ้าถ้าสินเชื่ออนุมัติ ถ้าสินเชื่ออนุมัติเดี๋ยวผมจะแจ้งแค่นึงนะครับเนาะอ่าแต่ว่าคันทั่วมีเจ้าหน้าที่เขาจะเข้าไปหาแล้วก็โทรบอกผม ว่าเออเจ้าหน้าที่เขาจะเข้าไปหาเราเด้อจังซี่นะโทรบอกผมนะครับผมอันนี้น้ำผมให้ไปกินก้อนสองแพ็คตามมือรับรถก็ค่อยใช้ให้อีกสามแพ็คเป็นห้าแพ็คนะครับเนาะโอเคเอาเดินทางปลอดภัยโชคๆมันๆนะครับเด้อครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม ไปแล้วครับ ลูกค้าจาก อุบลราชธานีนะครับผม เป็น ติดตามเซลล์รักนะครับติดตามเซลล์รักอยู่โดนเติบอยู่คนว่า เขามา อยากมาชมเมืองรถนะครับ โอ้เสาหับหับยกน้ำพี่น้อง เออ จองแล้วเราก็สิเติมน้ำมันรถให้พร้อมประเทศพี่น้องนะครับถ้าลูกค้าเขามาจองนะครับผม เติมน้ำมันรถให้พร้อมนะครับ เอาน้ำไปกินน้ำ สองแพ็ค มาแล้วครับผม เอาถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นใดก็สามารถเข้ามาเรียกมาชม นะครับ เข้ามาคุยรายละเอียดได้นะครับผม ผมเซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุง ถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเซลล์รักพามาอัปเดตนะครับต้อนรับลูกค้า นะครับ ที่คูโบต้า นะครับถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ